สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Chiangmai Niigata Keiko Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะ Chiangmai Keiko Channel นะคะ จะมาทำผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ให้ทุกคนดูนะคะ นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก็จะมีกระเทียมนะคะ เราจะเจียวใส่น้ำมันเนาะกระเทียมเนาะแล้วก็จะมีวุ้นเส้นแล้วก็มีไข่นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมแล้วก็เราจะใส่กะหล่ำปีลงไปด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ อ่าก็ง่ายๆนะคะ สูตรใครก็สูตรใครเนาะคิดค้นเอ่อคิดค้นเอาเองนะคะ คือ Chiangmai Keiko ก็คิดค้นเอาเองนะคะ ก็คือสูตรง่ายๆนะคะ คือเราทำกินเองนะคะ ในร้านเราไม่มีให้ลูกค้านะคะ คือเราจะทำเป็นอาหารเย็นให้กับสามีเนาะอ่าตอนนี้ให้ทุกคนรอดูนะคะว่าเราจะทำยังไงบ้างนะคะ ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะผัดวุ้นเส้นนะคะ เนื่องจากวุ้นเส้นมันยาวเนาะเราก็ต้องเอามาตัดก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ คือเราก็ทำไม่เยอะหรอกนะคะ ให้กินแค่มื้อเดียวเนาะแล้วก็จะมีไอ้นี่นะคะมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศนี่ค่อนข้างจะหวานมากนะคะ ทุกคนกินสดๆก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เราเพิ่มสีสันสักหน่อยหนึ่งเนาะเอาไปใส่ผัดใส่ไข่นะคะ ทุกคนนะคะ เราใช้ประมาณสองลูกนะคะค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวอ่ะก็จะมาเปลี่ยนนะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผัดให้ทุกคนดูนะคะ โอเคนะคะ ค่ะทุกคนต้นหอมของเรานะคะ เราก็หั่นเป็นท่อนแบบนี้เนาะเราไม่ได้หั่นฝอยนะคะ เราหั่นเป็นท่อนแบบนี้เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผัดให้ทุกคนดูนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราเจียมกระเทียมนะคะ ค่อนข้างจะใกล้เหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปนะคะ ทุกคนนะคะ กระเทียมเราเริ่มเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะใส่ไข่ลงไปนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนเราใช้ไข่ไก่ทั้งหมดสี่ฟองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเราใช้ไข่ไก่ทั้งหมดสี่ฟองนะคะ ทุกคน เราผัด ไข่ให้เข้ากันก่อนนะให้สุกก่อนนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนพอไข่ เริ่มสุกแล้วสุกแล้วนะคะเราจะใส่กะหล่ำปีลงไปนะคะทุกคน แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไปนะคะ ทุกคนกะเอานะคะกะเอาพอประมาณนะคะ ซอสฝาเขียวเล็กน้อยนะคะ ทุกคน แล้วก็ ผงนัวเล็กน้อยนะคะน้ำมันหอยนะคะ ทุกคนขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันหอยเนาะ น้ำตาลทรายนะคะ ทุกคนหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนตวงเล็กนะคะแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะเออไม่ใช่ผงนัวนะคะ อ่าผงปรุงรสหรือว่ารสดีนี่แหละนะคะทุกคน ค่ะ ทีนี้เราก็ผัดให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน อย่าให้สุกมากนะคะ แล้วก็ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะทุกคน ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ พอเริ่ม วุ้นเส้นเริ่มจะสุกแล้วนะคะเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะทุกคน นะคะ เราแต่งสีให้มันสวยงามนะคะ แล้วมันก็จะได้รสชาติอร่อยขึ้นเนาะ ค่ะ มะเขือเทศนี้เราก็ทานสดได้เลยนะคะทุกคน เราแบบใช้มะเขือเทศแบบ มะเขือเทศหวานนะนะคะ มะเขือเทศนี่เราอย่าให้สุกมากนะคะทุกคนถ้าสุกมากเนี่ยมันก็จะเละนะคะทุกคน เราผัดให้แบบพอแบบพอจะสุกจะสุกอะครึ่งครึ่งกลางๆนี่แหละนะคะทุกคน ค่ะตบท้ายเราจะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ค่ะทุกคนเราใส่ต้นหอมลงไปเนาะ ต้นหอมของเรามันจะสุกง่ายมากเลยนะคะทุกคน นี่คือหน้าตานะคะผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะใส่หัวกะหล่ำปีนะคะแล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะใส่ต้นหอมนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะตักใส่จานให้ทุกคนดูนะคะ โอเคนะคะ ค่ะทุกคนนี่คือหน้าตานะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะตกแต่งสีสันนะคะแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะทุกคนเราไม่ได้ใส่พริกนะคะเนื่องจากว่าอ่าคนญี่ปุ่นนี่เขาจะทานจืดเนาะนะคะเราก็ผัดง่ายๆนะคะใส่ต้นหอมใส่กะหล่ำปีลงไปแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ ใส่มะเขือเทศนะคะเพิ่มความสีสันนะคะโอเคไหมคะน่ากินไหมคะนะคะโอเคค่ะพบ
ครับ
ค่ะตอนนี้นะเราจะให้สามีลองชิมนะคะผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะใส่กะหล่ำปีนะคะลงไปเนาะแล้วก็ให้ ให้ทุกคนเอ่อให้ทุกคนดูนะคะว่าเอ่อรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
いただきます。うん。
อืม どうですか？อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับはい。
อร่อยมากครับ
取って取ってこっち取ってこっち。うん。そう。うん。野菜も
うん。ちょうどいいよ。うん、うまいうまい。うん。
お美味しいね。
美味しい美味しい。
เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะทุกคนอ่า
うん。
ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยเนาะ
トマトもちょうどいいわ。
อืมเขาบอกว่าพอดีพอดีเลยมะเขือเทศอืม
うん。
อืม
うまい。うん。うん。
どうもう一回こっち取って。
うん。
うん。
うん。卵もいいよ、これ。うん。
うん。
野菜もいいわ。
อืมเขาบอกว่าไข่ก็อร่อยนะคะ ผักก็อร่อยนะคะ เราใส่ผักรวมๆไปนะวุ้นเส้นอย่างเดียวก็ไม่อร่อยเนาะทุกคนค่ะ
うん。
อืม
うん。
โออิชินะค่ะ ทุกคนคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะอ่าผัดวุ้นเส้นใส่ไข่แบบง่ายๆนะคะอ่าใครๆก็ทำได้นะคะทุกคนนะคะ แล้วแต่ว่าทุกคนจะใส่ผักอะไรลงไป จะใส่พริกก็ลงไปก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเราก็ผัดแบบนั้นเลยนะคะ คือเชียงใหม่เคโกะก็จะทำสูตรเชียงใหม่เคโกะเนาะถ้าเป็นตัวเชียงใหม่เคโกะเองเนี่ยก็จะใส่พริกลงไปนะคะ แต่นี่เพราะว่าเป็นคนญี่ปุ่นเนาะก็จะทานจืดหน่อยนะคะ ก็เราก็ไม่ใส่พริกลงไปนะคะเราก็จะมีใส่พวกผักต่างๆนานาลงไปนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เราหน่อยนะคะ เราก็มีเพจทาง Facebook นะคะ Chiangmai Niigata Keiko Channel นะคะ คลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย